เด็กๆ
ครับมาแล้วครับ ค่ะมาแล้วค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับครูและเด็กด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับกดแล้วไม่เสียตังค์นะครับ ช่องนี้นะครับเงินรายได้ส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนะครับซื้ออุปกรณ์กีฬาและอุปกรณ์การเรียนด้วยนะครับ เด็กจะแบ่งแล้วนะครับโอเคนะครับ อ่ะอันนี้เด็กแบ่งเสียขวดแล้วบอกนะครับปลากัดก็ อ่าถ้าเลี้ยงให้ดีมันก็เหมือนกับสัตว์เลี้ยงนะครับเหมือนไก่ชนนะครับถ้าเด็กๆไม่นั้นแล้วครูก็บอกเสมอว่าให้เอาไปปล่อยนะครับถ้าไม่ตีแล้วไม่เล่นแล้วนะครับหรือว่ามันแพ้นะครับเอามาปล่อยนะครับปล่อยในที่ธรรมชาติไม่ใช่ตรงนี้เอาก็อาจจะเป็นทุ่งนาอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าปล่อยมันนะครับเราจะไม่ฆ่าหรือว่าทำร้ายมันนะครับครูก็บอกประจำนะครับให้เด็กๆรับทราบถึงจุดนี้ด้วยนะครับผมตัวเดียวตัวเดียวไม่ใช่เหรอนี่ไงครับโอ้สวยสวยตัวนี้สวยมาก อันนี้หวกนี่ตัวนี้ กำลังโตกำลังโตเฮ้ยพอสีได้แล้วนะครับ โอ้น้องเฮียเฮียด้วยโอมเฮียเฮียโอมจับดีๆโอ้ตัวนี้สวยมากเลยโอมโอ้ โอ้ตัวสวยเลยครับเป็นตัวเดียวตัวแรกตัวนี้คุ้มเลยดู สวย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 นี่สวยสวยครับโอ้ถ้าใส่เบ็ดน่าจะได้ปลาดุกปลาดุกครับดูได้ปลาดุก
เราหาประกาศเราได้
รับสู่ครูพาล่านะครับ นี่มาหาปลากัด EP สองนะครับปี EP สองต่อจาก EP แรกอันนี้มีแต่ผู้ชายนะครับวันนี้ผู้ชายมานะครับฟอซีก็มาเอาสวิงมาเลยนะครับ ครูก็เลยตามมานะครับ ผู้ที่เห็นเด็กขี่ซาเล้งมานะครับ เขามาหาอีกแล้วครูก็เลยตามมาอีกนะครับวันนี้วันนี้เด็กๆมาเองนะครับครูเลยแอบตามมาเฉยนะครับไหนดูได้ไหม
ได้ครับตัวนึง
ดูได้อยู่นะครับ ดูได้แล้วนะครับตัวนึง
นำคุณครับบ่เห็นครับ
น้ำคุณน้ำคุณ นี่ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ในนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูกับฟอซีนะครับมืออาชีพนะครับนี่ธนายักษ์ใหญ่ผู้ใจดีเราก็มาแล้วเนี่ยขี่พาลูกน้องขี่ รถสลิงมาเองเลยนะครับ นายธนาสวัสดีครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวพี่จะดูเรา ฟอซีได้กี่ตัวแล้วนี่เสีย ตัวนึงวะเอ้าเตี้ยน้อยครูก็มานะครับเบนเทน เออดีมากครับ อ่ะมาผู้ชายมาอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับว่าวันนี้จะได้กี่ตัวนะครับ ตะกี้ไปหาไหนมา ตะกี้พากันไปขี่รถไปหาเสียงอย่าง ได้บ่ทางคุณ บ่ได้บ่ โอ้แสดงว่าไปหาที่อื่นมาแล้วนะครับครูเห็นรถสวนครูเลยขี่ตามมาเลยนะครับ อืมมาแล้วดูฟอร์ซีนะครับขาลุยปลากัดวันนี้ขายได้กี่ตัวแล้วฟอร์ซี ขายได้จักตัวเมื่อวานก็มื่อนี่ ขายได้สามสี่ตัวแล้วโอ้โหฟอร์ซีหาขายโดยเฉพาะเลยนะครับ นักล่าปลากัดขายได้ตังค์เยอะแล้วนะครับสำหรับขายปลากัดนะครับ โอมไม่ได้โอมคือโอม
บางเบี้ยเฮ็ดได้ตลอดปีเลยครับ
ลุยไหมอมฟอซีเด็กก่อนเลย ฟอซีนะมาขาลุยเด้มันได้เด้ฟอซี นี่ตามติดแบบ จะๆเลยนะครับ
สวิงมา
สวิงมาเองเลย
เอาตัวนี้หลอดนี่แหละทางใด อันนี้อยู่ในตู้ มันใส่ตู้มัน อันนี้หน่อยที่นี่หน่อยเนี่ย
มาฟอซีได้แล้วมาดูสิฟอซีฟอซีเข้ามาก่อน โอ้นี่ไงฟอซีกับเบนได้แล้วครับมาดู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  นี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้วฟอซีไหน ฟอซีใส่ใส่ปากกาฟอซี
นั่นดีครับ
เฮ้โอ้นี่ไงไงฟอซียกมาได้ใส่ได้ นี่นี่ครับนี่นี่ไง เอาฟอซีคือเห็น
เอาลองใส่
ใส่ละใส่ละใส่
ผู้ขับยิบมาใส่นะครับสองตัว
วันนี้นี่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  นี่สองตัวเหรอตัวเดียวไม่ใช่เหรอนี่ไงครับอู้สวยสวยตัวนี้สวยมาก อันนี้หวกนี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
หวกหวกเอาจับจับมาจับมาใส่จับมาใส่จับมาใส่เอาจับใส่จับใส่ฟอซี่
หวกมาด้วย ซิวอันนี้อยู่นี่สิ
อ่านะครับสิ
พี่โยนขึ้นมาให้ผมดูครับ
ไม่ไม่จะตายจับดีตัว
อ่ะเอามาเนี่ย
เออโอเคนะครับใส่แล้วใส่ตัวแล้ว
สีงาม
อืมได้แล้วครับหนึ่งตัว เออเอาย้ำไปครับ นั่นละเออสวยมากเลย เอาน้ำที่ใส่ได้ปะพูดยังได้ปะ ได้แล้วปะ เฮ้ยได้แล้วนะครับอุ้ยนี่ฟอซีนี่นักหาปลามืออาชีพหาปลากัดนะครับ หาปลากัดแบบนั้นเลยมืออาชีพแบบ ขายโดยเฉพาะเลยสิ โอ้ยสิโอ้นี่ไงนี่ไงสิ
อ่ะ
โอ้สีนะครับ อืมสี โอ้อ๋อใส่ใส่เออใส่
เอานี่เอา
นี่ครับโอเคโอ้
เอาโดดหนี้
โดดจีบ่
มันบ่ ซี เอาอันมาแน่แป๊บนึง อันนั้นนะ
จุดสี่สี่สี่
นี่ดิ
เอาโอมได้แล้วนะครับโอมได้แล้วไหนโอมมาโอมมาสิเงี้ยได้โอมมาไหม สิโอม
เงียบแล้วครับตัวนึงอันของ
สิโอมโอมโอ้นี่ไงโอมได้แล้วครับโอ้นี่นี่นี่ นี่โอมได้แล้วอุ้ยตัวนี้ กำลังโตกำลังโตเฮ้ยพอสีได้แล้วนะครับ โอ้เอาเฮียเฮียด้วยโอมโอมเฮียเฮียโอมจับดีๆโอ้ตัวนี้สวยมากเลยโอม โอมนี่มันงามโอม โอ้ตัวนี้สุดยอดเลยครับ โอ้โหสวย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 ตัวนี้แบบอืมสีเข้มจัดเลยตัวนี้ พอสี เอาไว้ดีๆไว้ดี
หาประกัดเหรอ
หาปลากัดครับ ตัวมันงามไม่โดนไว้ดีโดนนะ
ได้ครับ
โดนเห็นแล้วโดนจังเลยเนี่ย
เฮ้ยน้อง
โอ้สวยมากเลยตัวนี้
ตัวใหญ่อยู่ครับ สวยทั้งนั้นเลย
อ๋อครับผมอุ้ยการตอนคืนด้วย นะครับมีน้าคนบอกว่าตอนคืนนี้เห็นมองเห็นชัดเลยนะครับ แจ่มมากเลยประกาศ
เราขอจากตัวหนึ่งนะ
เอาละเอาแล้วนักความให้ โอ้เอาละเบนเทนกูนั่นไปตัวของเขาอยู่ปะนี่ เอาสู่ตายเบนเอ้ยไม่ได้ปากกันน้ำเขาได้เฮ้ย หมูเขาได้คนละตัวสองตัวเด้เบนเอ้ย
มันหาเสื้อ โมมันอยากมาเอง
เบน เออโอเค
ความเร็ว
ฮะได้แล้วบอกเสียนั่นเสียอีกแล้วโอ้ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเมียป่ะ ตัวเมียป่ะเสีย โอ้ตัวผู้ตัวผู้อยู่นะครับตัวนี้โอ้ฟอซี
เพื่อนนั่นมันได้
จริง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 โอ้ได้เยอะจริงฟอซี ฟอซีด้วยนี่โอ้ ได้อีกแล้วนะครับฟอซีเยอะมากเลยปลากัดชุดนี้ โอ้ โดโด้อยากได้นะครับโดโด้ก็เลยขอยืมสวิงน้อง ส่วนสักบาทสองบาทนะครับเผื่อได้เหมือนน้องเขา นี่ใครจะมาเท่าฟอซีหน่อย
ผมว่ามันเปรียบกับคนตัก
ไอ้ขยันตักเอาไปดอกไปลองดู เออ <laughs> เออไล่ไปนี่แหละถ้ามันมีก็มีตรงนี้เลย พูดว่า ถ้าบ่มีไล่ไปนี่บ่มีก็แสดงว่า ต้องไปหาหม้องใหม่หรอ เอาดูที่นี่บ่คืออะไรดู
ไม่แล้วครับนี่
เออ
โอ้
แถวนี้มันแตกแล้วต้องไปหาที่อื่นด้วย
ยืน ยืน
แถวนี้มันนั้นหมดแล้วนี่ แถวนี้มันแตกหมดแล้วล่ะครูว่าไปหาหม้องอื่นไป
เนี่ยนะ
สิ ไปดูข้างบนโฟซีได้นะว่าจะย้ายที่นะครับโฟซีว่าได้อีกแล้วนะครับวิ่งนั่นปะเฮ้โดไหม
โอ้มึงเก่ง
โดยโดเขาได้แล้วโดเอ้ย นี่ไงซีได้แล้วอันนี้ตัวเล็กอยู่นะครับตัวนี้
ผมผมไม่สอนผมขอ
โอเคนะตัวเล็กอยู่ โอ้โหขออย่างเดียวเอง เฮ้ยนี่ไงโอมได้อีกแล้วนี่ข้างบนก็มีนี่นี่นี่นะ
ทำไมอ่ะ
กำลังจะเปลี่ยนที่นะครับ คนตายได้โอมก็ได้อีกแล้วนี่โอมได้สองตัวละ เฮีย โอมโอ้ตัวนี้สวยอยู่ตัวนี้สวยอยู่โอม นี่นี่ตัวนี้สวยอยู่นะครับโอเคอยู่ นี่กำลังตัวตัวนี้โอม
สองตัวละ
ที่แบ่งกันยังไงล่ะพี่
แต่สองตัวก็จะมือนั่นอยู่มือแมนเด้อ
ได้แล้วได้แล้วโอ้เบนตัวแรกเบนโอ้ โอ้ตัวสวยเลยครับเบนตัวเดียวตัวแรกตัวนี้คุ้มเลยดู โอ้สวยมากครับตัวนี้สุดยอดเลยโอ้
ที่ฝัน
เอาค่อยขวดไปเบน โอ้ตัวนี้เมีย ปาติโทปาติโทเบนไหมโอ้ตัวนี้สวยมากเลยเขาได้โอมตัวงามง โอ้ได้เบนไหมได้ตัวงามน้องยาน่ะ โอ้
เนี่ยครับ บงดีมาโอ้ ไม่ใช่น้อง
โอ้โหสุดยอดเลยครับ โอ้
เป็นบ่ต้องแห้งปานนั้นก็ได้เด้อ
นี่อีกแล้ว ผมไม่ได้หรอกครับปากผมเลยแต่แม่งยังก็บ่รู้ไหมครับ
แม่งดา แม่นบ่ตัวน้อยๆอันน่ะ
อะไรได้ป่ะเสีย เสียได้ป่ะโอ้เสียสองตัวป่ะ เสียโอ้สีได้อีกแล้วครับโดโดเขาได้แล้วโดเอ้ยโอ้สีได้แล้วโดเอ้ย โอ้นี่ไงตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ
เอาได้สองตัวเลย
นี่ตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ
นี่แม่นอันปลากัดตัวนี้ครับ
โอเคเลยนะครับ อืม
ดีจ้ะ อันนี้แม่นบ่แม่นบ่ไปนี้เป็นหนังคือคอยอยู่นะ ปลา ปลา
อะไรปลากัดบอลลูนบ่
บ่ครับมันเป็นตัวน้อย
โอ้ตัวน้อยปล่อยมันตัวน้อยมันนะ
ผมสิปล่อยให้แล้วครับ
เออ
เอานี่
ใช่
แม่งดาปลา
<laughs> คนอยากได้ที่สุดนะครับแต่ว่า <laughs> ไม่ได้สักทีโอ้ยเนาะ
ได้ไม่ยังครับบ่รู้ครับ ผมไป ผมไปหาหมอคนเดียว
เลือกได้เพื่อน
เออเอาสั่น
เพื่อผมได้
ตามใจไหมเขาเปียก
ไปกันเลย
นั่นได้อยู่แล้วครับโฟซีโดเขาได้แล้วโด เนี่ยนี่คางๆนะเขาย้ำเอานะโอ้ดูนี่ ใช่ป่ะโอ้มันเต้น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 ครับนี่นี่นี่ครับนี่
อันนี้ใกล้กินด้วยครับ
โอ้สวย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 นี่ก็สวยนะครับโอ้เก่งมากเลย เอาซาน่าเก็บไว้เฮ้ย ครับนะครับ
เอาเอาเอากดติด เดี๋ยวตอนนี้
อืมไปอยู่มันอยู่ในอ่ะสอดเข้าไปแล้วก็ขย้ำออกมาจากมุมๆนะเพราะว่าเหมือนตะกี้นะมันน่าจะมีเยอะกว่า สะดวกยังวะอ่าดูว่าดูได้ปลานะครับได้ปลาอะไรไม่รู้ พาไปดู ใช่
ปลายังครับเนี่ย
นี่เหรอ
ครับ
ลูกปลาดุกเลยนี่ลูกปลาดุกนะครับลูกปลาดุก ลูกปลาดุกนี่โด
ไม่รู้มันต้องมีปลาดุกไงเดี๋ยวผมเอาปลาดุกไงให้เบิ่งครับ
เออมันมีนั่นอยู่มันถ้าใส่เบ็ดน่าจะได้ปลาดุกปลาดุกครับโดได้ปลาดุก
เราหาปลากัดแต่เราได้ปลาดุก
โอ้โดได้ปลาดุกนะครับ <laughs> โดได้ปลาดุก
ปล่อยเลยมั้งครับ
ครับได้ปลาดุก
ค่ะ
ฮะ
ผู้ขาเขาถ่ายคลิปซิกพาทัวร์ไหม
เออ เรามาดูข้อแตกต่างระหว่างปลากัดกับปลาหมัดนะครับ นี่ไงปลาหมัดนะครับนี่ปลาหมัดนะครับปลาหมัดจะตัวใหญ่มาก
เฮ้ยพี่ออมพี่ออมขึ้นขึ้นขึ้น
เดี๋ยวนะไม่พูด
ผมได้ของ
อันนี้ปลาหมัดนะครับนี่นี่ปลาหมัด นี่คือปลาหมัดนะครับไม่ใช่ปลากัดนะครับ
ประมาณสีก็สวยอยู่นะผม ป้าครูคะไปไปเปลี่ยนที่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เอามาแป๊บนึง
ตรงนี้มีปิงหนูบก้าอันนี้
มาเลย
ปลาหมัดอันนี้คือปลาหมัด
ตายบ่ครับ
โอ้ย
เอาใส่ก่อนบ่ครับ
ติ๊กพาทัวร์ฮะ
ใส่ก่อนบ่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาหมัดจะเอาอยู่บนนี้
ไม่ต้อง
เอาด้วย
ปล่อยมันนะอันนี้ปลาหมัดนะครับ
ไม่ต้อง ไม่
เอาด้วยครับ
อะไรนะ
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่เป็นไร
เป็นเงินเลย มันไม่กัดใช่ไหมคะ
เออเอาเลยไม่เป็นไรนะไม่กัดเราปลาหมัดไม่ใช่ปลากัด ปลาหมัดนะครับนี่ปลาหมัด
ประมาทว้าว
นี่ค่ะ
สวยค่ะ
โดได้ปลาแปลไม่ได้บ่โด เออ
ได้ละ
เฮ้ได้อีกแล้วครับนี่ไงนี่ไงฟอซีได้อีกแล้ว
ไหนดูสิ
นี่ไงกี่ตัวฟอซีตัวหนึ่งโอ้ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันสีสวยเลยครับดูดู โอ้ฟอซีเดี๋ยวนะสีมาทายทายดูสิ
กูทำได้แล้ว
โอ้ฟอซีนะครับ เดี๋ยวสิเดี๋ยวซีซีหันหน้ามาซีซี โอเคครับมาโอ้สวยเลยไหนโอ้โอมโอมก็ได้ครับโอมก็ได้ตกไหมโอม นี่โอ้ได้พร้อมกันตรงนี้ข้างบนเยอะมากเลยเห็นไหมข้างบนน้ำตื้นนะครับโอ้นี่นี่ไงโอมได้แล้วลองตกโอมลองตกโอเค
หางโคหรือเปล่า
โอเคครับโอ้สวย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 โอ้เยอะมากเลย
เอาไปแช่น้ำดิ
โอ้ยตัวนี้ก็สวยนะครับพอดีโอ้โอ้โดโดเขาได้เขาได้ตัวสองตัวเลยโด โอ้ได้เลยโด
ผมเริ่มโกรธคุณและครูมาบอกแบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยว ผู้ครับตัวนี้หางโพ
หางโพงเดี๋ยววะ
หางใบโพครับ
หางไม่โพวะ
ครับ
เดี๋ยวคิดไว้ไหม
อุ้ย
ไอ้ดูหางไปโพดอ่ะ เอาถุงใส่ถุงใส่อยู่นะถุงใส่
พาหนูไปตรง
มากองใส่ดู
โอม คนหล่อค่ะ
ขา เด็กแก๊งมาด้วยนะครับเด็กแก๊งเด็กๆนี้บ้านอยู่แถวนี้นะครับ
มันตก
มาดูพี่ๆด้วย อ่ะ
ได้แล้ว
ได้อีกแล้วครับอุ้ย อุ้ยเยอะจริงๆครับดูดูฟอร์ซีได้อีกแล้ว นี่ไงนี่ไงฟอร์ซีได้แล้วนี่ไง
ผมบอกแล้วครับเห็นไหม บอลนี้ลึกไหม
เออใช่เห็นไหมเราก็ย่ำแต่ที่เดิมอยู่ไม่มีเนาะ นี่ไหมนี่เลยมาเยอะเลย
บอลนี้ลึกไหม อีปูนะครับ
ปูด้วยโอเคครับเก็บแล้ว
บอลนี้ลึกไหม
โอเค อ่ะได้เยอะแล้วนะครับเดี๋ยวคุณครูจะพา
มีอีปูบอลได้นี่
ไปดูข้างบนนะครับเดี๋ยวพาเด็กกลับนะครับผมโอเคครับ เราไปดูข้างบนกันครับนะครับดูดูนะครับเยอะมากเลยนะครับดู โอ้ดูสิครับ
เอาก็จะสีแบง
โอ้เด็กจะแบ่งแล้วนะครับโอเคนะครับอ่ะอ่ะเด็กๆแบ่งเสร็จขวดแล้วแล้วก็ให้ครูดูหน่อยเป็นยังไงบ้างนะครับเด็กๆกำลังแบ่งนะครับแบ่ง
น้องไอ้
ของเด็กๆนะครับ
ว้าว
อันนี้
ผู้ค้าพาไปถ่ายแป๊บนึงก็ได้
วันนี้เป็นวันที่สองนะครับผู้หญิง ผู้หญิงตามมานะครับ
ผู้ค้าไปถ่ายหนึ่งชั่วโมง
ไม่มีอะไรถ่ายของผู้หญิงนะครับวันนี้
พาไปถ่ายคอนเทนต์หนึ่งชั่วโมง
อันนี้เขาแบ่งกันแล้วครูจะดูในขวด อ่ะนะครับเด็กๆก็แบ่งกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว ดูแต่ละคนนะครับไหนโชว์ดิเสียโอ้นี่ครับเจ้าคนที่ได้เยอะที่สุดคือฟอร์ซีนะครับ
แต่ว่า
ได้กี่ตัวไอ้ของไอ้เบนเทน
แบ่งแบ่งแบ่งกันไงแบ่งกัน
นี่ไงเบนเทนโอเคโอ้ได้เลยนะเยอะมากอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปหามากับเด็กๆนะครับก็เอาไว้แค่นี้ครับฝากคลิปอื่นด้วยอ่ะสวัสดีครับ โอเคบ๊ายบายครับผมฝากติดตามช่องครูพาล่าด้วยนะครับผม นี่นะเด็กๆนะครับก็เหมือนที่ครูบอกนะครับปลากัดก็ ถ้าเลี้ยงดีมันก็เหมือนกับสัตว์เลี้ยงนะครับเหมือนไก่ชนนะครับถ้าเด็กๆไม่นั้นแล้วครูก็บอกเสมอว่าให้เอาไปปล่อยนะครับถ้าไม่ตีแล้วไม่เล่นแล้วนะครับหรือว่ามันแพ้นะครับเอามาปล่อยนะครับปล่อยในที่ธรรมชาติไม่ใช่ตรงนี้เอาก็อาจจะเป็นทุ่งนาอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าปล่อยมันนะครับเราจะไม่ฆ่าหรือว่าทำร้ายมันนะครับครูก็บอกประจำนะครับให้เด็กๆรับทราบถึงจุดนี้ด้วยนะครับผม ถ้าไม่ถ้าไม่เล่นแล้วถ้าไม่ตีแล้วก็ถ้ามันแพ้ก็เอาไปปล่อยนะเข้าใจไหม
ครับ
ปล่อยนะครับห้ามเอาไปฆ่าเอาไปอะไรนะครับสารมันเหมือนสัตว์เลี้ยงนะครับ
เดี๋ยวไปมุก
ให้มันไปแพร่พันธุ์ต่อไปนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ
เขียนแล้ว